Take 3 take 3สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ arknights Event Contingency Contract pine soot CC7 pine soot เดี๋ยวผม PetchShowOff นะครับอ่ะ สำหรับ daily ของวันนี้ยากพอสมควรเลย ตราบใดที่มัน15เนี่ยยังไงก็ยากแต่ตราบใดที่มัน13เนี่ยยังไงก็ไม่ยากนะ โอเค ยากเนื่องจากว่ามันเป็นแบบทะเลทรายเนาะ ตัวที่ติดทะเลทรายโดนลดพลังโจมตีแบบเยอะมากแล้วก็ได้รับความเสียหายอย่างต่อเนื่องด้วย ถ้าอยู่ในทะเลทรายโดนไอ้หน้าโบลิ่งยิงหัวแตกแน่นอน ยิงตัวที่ ติดทะเลทรายได้แบบทั่วแมปเลยนะตัวนี้ แล้วก็เนื่องจากมีแท็กเพิ่มความยากของ2ตัวนี้เนี่ยก็ทำให้มันโหดหินขึ้นกว่าเดิมมากโอเค เพราะฉะนั้นรอบนี้ต้องเอาจริงเอาจังกันเล็กน้อย แต่ก็ยากตรงที่แบบDP เราเนี่ยมันช้าซะเหลือเกินนะครับนี่ขนาดเรามีแบบ1 2 3 4 5นะแล้วก็6คือตัวนี้ เราว่าจะเปลี่ยนตัวนี้ว่ะ เราได้เปลี่ยนไหมหรือว่าเราไม่ได้เปลี่ยน รู้สึกว่า คาเนเลียนยังทำให้งานเราช้าอยู่แต่ก็ เฉินแล้วกัน
收到。
โอเค คือแบบ สุดจะทนแล้วอ่ะ อ๋อใช่ซาเลีย เดี๋ยวนะซาเลียเนี่ยเอามาฮิวซาเลียนี่จะต้องวางตัวสุดท้ายเพื่อรับ damage ตัว heal จะมี หมอฮู้กับซาเลียที่ช่วยกัน heal ถ้าเกิดว่าตัวนั้นไม่มี heal เพิ่มเลยเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างยากเกินไปหน่อย ซาเลียเป็น heal guard เอ้ย defense heal โล heal ใช่ไหมโล heal จะมีค่ากันเวทติดตัวมาให้ ถือว่าช่วยประเทศชาติได้อยู่บ้างนะครับ เอาล่ะโก้นี่แหละ รีหลายรอบอยู่นะรอบนี้ คือบางรอบมันก็ผ่าน
マップと敵座標の
ไอ้ take 1 take 2บางทีมันเล่นครั้งเดียวมันก็ผ่านอะ <laughs> แต่พอไอ้รอบอัดวิดีโอเอ้ามันไม่ผ่านว่ะอะไรเงี้ย
少々お待ちください。始めよう。命令を。
อันนี้ต้องรีบเลย
ここに立つのは私の頑張ります。命令を想像したことある。
นี่ วางไปเลย
友も故郷も
เร่ง
二度と戻らなくなることを。先輩、これでどうです。本気で行くよ。
speed วิ่งมาแล้วเร็วเชี่ยมาแล้วมาเร็ววะ
進め。生命を救済しうるは慈しみ。
มาเร็วมากมาเร็วมาก
誰が戦場で旗を武器にするんだよ。
โอเค อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
問題ないよ。
มายัง
状況は役目を果たす。
ไปแล้วก็ตันหัว เนี่ยแหละ ต้องคอมโบนี้จริงๆไม่งั้นเรารอดยาก ส่วนอันนี้เนี่ยเราจะหันบนหรือหันซ้าย เพราะว่าช่วงท้ายมันจะมีไอตัวจระเข้มาทางซ้าย
いい位置だ。
จัดมาดี ทู อะไรเราอุ้ยเกือบไปแล้ว
友も故郷も二度と戻らなくなることを。了解した。
No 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 ทำอะไรจ๊ะ อันนี้หิวถึงวะหิวไม่ถึงแต่ไม่เป็นไร มันมาแล้วตัวแรก ไม่เข้าเท่าไหร่ทีนะ ช่องไม่เหลือเลยว่ะอ๋อต้องขายตัวนี้
了解した。
ออกโอเค
最適どうした。
ซับ ปังตันลงหัว อีกนิดนึงอีกนิดนึง เห็นแล้วเห็นยัง เห็นแล้ว
先輩、これでどうです？
โอ้ตีไม่เข้าเลย What
何か汝らの愛。
เฮ้ยลืม อุ้ยดีนะเนี่ยแตกพอดี
すぐに終わる。
จำการประจำการ
諦めるな。
เดี๋ยวนะสโลว์ก่อนนะ
最適でした。想像したことある。友も故郷も二度と戻らなくなること。
นี่ไงล่ะ ใช้ได้ สองตัวเนี่ยอันนี้ปัญหาของเราละสองตัวเนี่ย
先輩、これでどうです？
ถล่มไปเลย
ここにしようっと。
เอาลั่น
すぐに終わる。
โอเคน่าจะ ลงหัวไปก่อน น่าจะโอเคขึ้น
最適でした。
โอ้โหโคตรแบบ
ドクター、
เฮ้ยโดนอยู่ไหม
ここっていい景色だね。
ดูดิดู
抜刀。
เออ โอเค
準備完了。
เร็ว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 เฮ้ยได้แล้วได้แล้วโอเค โอ้ยยอด ยากยากยาก
モンスター、必要な組織サンプルの採取を開始しろ。
บางคนใช้วิธีลงหลุมเลยแต่ว่าผมก็แบบ กว่ามันจะมาถึงหลุมอ่ะเพราะมันวิ่งมันเดินตีเดินตีเดินตีตลอดเวลา ขอประมาณนี้นะครับด่านโคตรปราบเซียน เอาเรื่องเอาชัยอยู่พอสมควร ขอบคุณมากและเจอกันคลิปหน้าด้วยสุขภาพด้วยจ้ะไปละสวัสดีครับ